สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่ๆจ๋าชุดโค้งสุดท้ายเน้นให้ 3 คู่เลยนะคะ วันนี้มีเวลาก็เลยเริ่มลงให้นะคะพี่ๆจ๋าก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฟังคำเตือนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดู ตัวที่แอดให้เลยนะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายเด้อพี่ๆจ๋าชุดโค้งสุดท้ายในวันที่18 มิถุนายน 2566 นะคะ ชื่นชอบแบบตารางจับตารางนะคะ ชื่นชอบชุดโค้งสุดท้ายตามชุดโค้งสุดท้ายได้เลยนะคะ มาดูกันสำหรับตัวที่แอดให้นะคะแอดก็จะให้แค่6คู่เน้นให้3คู่นะคะสำหรับ4น้อยนะคะ รวมทั้ง4น้อยนะคะพี่ๆจ๋า ตัวที่ แอดให้นะคะก็จะมี82นะคะ84 94 96นะคะ ส่วนชุดกันนะคะกัน แอดให้กันที่03แล้วก็54นะคะ อันนี้ก็คือรวมทั้งหมด4น้อยนะคะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้น เน้นให้3คู่นะคะแอดก็จะเน้นไปที่82นะคะ94 54นะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ94หรือ64นะคะ94หรือ64จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ